ตั้งใจนะวันนี้เป็นวันที่สำคัญนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ จัตตาโลทุลโภโลเก พุทธปาโทจะ ทุลโภธัมโมจะทุลโภโลเกบัพพจิโตจะ ทุลโภสัทธาสัมปันโนทุลโภตี วันนี้ คณะญาติโยม ซึ่งเป็นเจ้าภาพ มีมารดา ภรรยา ของคุณประวิตรโชคพิชิตและพ่อบุตรหลานบุตรธิดาทุกๆคน ได้พร้อมใจกันมาทำบุญ เพื่ออุทิศส่วนกุศล ไปให้บิดาผู้วายชน หรือ ญาติโกโหติกา ปู่ย่าตายาย ซึ่งเป็นผู้ที่รับจากโลกนี้ไปแล้ว ถือว่าเป็นกุศลเจตนาที่ดี ที่เราเป็นลูกหลานทุกๆคน น้อมจิตน้อมใจ รำลึกถึง บุพการีความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณคือบิดาคือบิดา ปู่ย่าตายายซึ่งเป็นบุญคุณ มีพระคุณคุณพวกเรามาก การตอบแทนบุญคุณนั้นเป็นจิตใต้สำนึกที่ดีผู้ที่มีบุตรธิดาทุกคนต้องคำนึงถึง ทุกคน เกิดมา การไปหรือการจากกันไปนั้นเป็นของธรรมดา ทุกคนต้องเจอหลีกพ้นไม่ได้ จะหลีกหนีไม่ได้ต้องเจอกันทุกคน จะไวจะช้าอยู่ที่ผลบุญที่เรากระทำไว้ ในขณะที่ท่านมีชีวิตอยู่นั้น บุญคุณคุณงามความดี มีอย่างไรบ้างเราผู้เป็นบุตรเป็นธิดาทุกคนทราบทุกคนรู้ทุกคนเห็น ทุกคนได้พบ ในการกระทำที่บิดาทำ ทำให้กับพวกเรา สำคัญที่สุดคือการเลี้ยงดูพวกเรา ตั้งแต่ลูกจนโตขึ้นมาเนี่ย เราทำอะไรเป็นไหมไม่เป็น ต้องอาศัยบิดามารดา เป็นผู้เลี้ยงเรามา บิดามารดาเลี้ยงเราด้วย หลายประการด้วยกัน นะ เรียนสามน้ำสี่ เรียนสามคืออย่างไร เรียนสามคือเรียนครรภ์ เรียนครรภ์นั้นเราอยู่ในครรภ์ของมารดา นะ ตลอดเก้าเดือนเนี่ย หนักหนาแสนสาหัสที่ท่านอุ้มท้องเรามานะ เราย้อนลึกมันย้อนไปถึงได้คิดไปถึงได้ว่า เหตุการณ์ที่ผ่านมานั้น เราอยู่ท้องมารดา เก้าเดือนเนี่ย มารดาเราต้องทนทุกข์ทรมานเพื่ออะไรเพื่อบุตร ธิดาในท้องจะได้สมบูรณ์แบบ อดเปรี้ยวอดหวานอดเค็ม เพื่อไม่ให้ป้องทบต่อบุตรที่อยู่ในครรภ์ พอถึงเก้าเดือนแล้วตกมาแล้ว เรียนตักก็นอนที่ตักบิดามาตลอดมารดามาตลอด อันนี้ทุกคนทราบดี มารดาเราทนุถนอมเรากล่อมเกลี้ยงเรามา มีอะไรดีหามาให้ มีอะไรอร่อยหาหามาให้ทาน เรียนใจคือน้ำใจ ที่มารดาบิดามีพวกเราทนุถนอมเลี้ยงดูมาตลอดส่งเสียให้เรียนหนังสือ ตั้งแต่เล็กจนโต เรา มีความรู้ได้ จบมาประกอบอาชีพได้เพราะอะไรเพราะบุญคุณของบิดามารดา ดังนั้นก็ต้องคำนึงถึงตรงนี้ น้ำสี่คืออะไรก็คือน้ำนม ทุกคน นั่งอยู่ในนี้ แม้แต่พระอาจารย์หรือสามเณรพระภิกษุในวัดเนี่ยต่างก็ได้ดื่มน้ำนมจากบิดาทั้งนั้น ที่หล่อเลี้ยงเรามา เป็นบุญคุณอย่างสูงที่สุดที่เราจะต้องคำนึงถึง ต้องตอบแทน อย่าละเลยตรงนี้ น้ำคำคือการพูดการจา ครูคนแรกที่สอนให้เราพูดคือบิดามารดา สอนรู้จักรสชาติต่างๆเรียนรู้ต่างๆที่บิดามารดา น้ำพัก ตลอดตั้งแต่จนโตเราต้องอาศัย บิดามารดาคือที่อยู่อาศัย ไม่ได้เช่าไม่ได้ใช้จ่ายทั้งสิ้นเป็นหน้าที่ของบิดามารดาต้องรับผิดชอบ อันนี้แหละคือสิ่งจำเป็นที่สุด ที่อดีตที่ผ่านมาที่บิดามารดาได้ พร้อมใจกันทำเพื่อบุตรธิดาของตัวเอง เพื่อให้บุตรธิดานั้นเจริญเติบโต มีความรู้ความสามารถ ที่จะต่อสู้ในสังคมที่ต่อไปได้หรือจะเป็นแบบที่ดีให้กับสังคมเพื่อการเจริญรุ่งเรืองของสังคมประเทศชาติบ้านเรา หลักดีของคนเรานั้นประกอบด้วย หนึ่ง ความประพฤติดี สองความรู้ดี สามความสามารถดี สี่หน้าที่ดี ความรู้ดีคืออะไรก็ความรู้ความสามารถที่บิดามารดาส่งเราเรียนตลอด ตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงปริญญาโทตัวเองนี่แหละ ทีนี้ร้านมาแล้วเราก็ต้องใช้ความรู้เป็นประโยชน์ เดินทางในที่ถูกต้อง ประกอบสมาชีพถูกต้อง รู้จักแยกแยะสิ่งดีไม่ดีสิ่งไหนควรไม่ควร สิ่งไหนควรหลีกสิ่งไหนควรเข้าไปหา ความพูดดีเนี่ยนี่สำคัญที่สุด ความพูดคือ พฤติกรรมต่างๆที่เราแสดงออกมาในสังคม ว่าจะอยู่ในบ้าน อยู่ในส่วนรวม อยู่ในบ้านก็ต้องเชื่อฟังบิดามารดา เคารพในที่การงาน อยู่ที่ ที่ที่ทำงานก็เคารพกติกาของกฎระเบียบ ที่ทางเขาตั้งไว้ มองการไกล แล้วก็มองมาด้านหลัง ติดตองให้ดีใช้สติปัญญาความรู้ที่เราได้เรียนมานั้น ประกอบอาชีพโดยสุจริตใจ ความสามารถดีเนี่ย ความรู้ที่เราได้เรียนมานั้น เรามีความสามารถขนาดไหน การความสามารถคือการกระทำในสิ่งที่ดี นำความรู้ที่ได้เรียนมานั้นไป ไปประกอบอาชีพหรือ ประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่ต้อง ไม่ผิด ศีล ไม่ผิดทำนองของธรรม หน้าที่ดีคือหน้าที่หน้าที่การงานเนี่ยคนเราเกิดมาเป็นหน้าที่ทุกคนมันต่างกัน บิดามารดามีหน้าที่เลี้ยงดูธิดา บุตรธิดามีหน้าที่ดูแลบิดามารดา หรือเรียนหนังสือ ตั้งใจเรียนหนังสือ ให้ดีที่สุดแล้วก็ประพฤติปฏิบัติประกอบอาชีพให้ดีที่สุด อย่าคิดในสิ่งที่ไม่ดีโดยเฉพาะการประพฤติปฏิบัติเนี่ย หลักศีลธรรมที่สำคัญที่สุด ศีลห้านี่เป็นหลักธรรมพื้นฐานที่เราต้องปฏิบัติ ตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อห้าเนี่ยสำคัญที่สุด ทำไมต้องอาราธนาศีลห้า อาราธนาว่ามะยังปันเต วิสุงวิสุง หรืออีกหนึ่งมะยังปันเตติสเนสหปัญจศีลังธรรมะ คำว่าวิสุงวิสุงเนี่ยห้าในห้าข้อนั้น บางข้อ เราไม่อาจสามารถปฏิบัติได้ โดยเฉพาะ ข้อปานาเนี่ยนะ อาชีพแต่ละอาชีพมันต่างกัน องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านมองการไกล ท่านเลยแยกออกให้ว่า ถ้าท่านไหนไม่เหมาะที่จะรับข้อไหนก็ ไม่ต้องรับ นะ รับในข้อใดข้อหนึ่งในจำนวนห้าข้อได้ อาชีพชาวประมงก็ต้องมีการเลี้ยงหาชีพหาปลาเลี้ยงชีพเขา ดังนั้น ข้อที่หนึ่งไม่ต้องรับ ไปรับข้อปฏิบัติที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าก็ได้ นั้นวิสุงวิสุงคือเว้นระยะ จะรับข้ออะไรก็ได้ แต่ถ้าติดสรณศาสตร์ปัญจศีลนี่รับทุกข้อนะ นะรับทุกข้อ เพราะคนเราไม่เหมือนกันอาชีพมันต่างกัน นะ นี่แหละพระองค์จึงมองการไกลพุทธศาสนาเป็นวิทยาศาสตร์นะไม่ได้บังคับ ให้ใครมาปฏิบัติทุกคนปฏิบัติได้เรียนรู้ด้วยตนเอง สลิดผลด้วยตัวเอง เอาผลที่ปฏิบัตินั้นมันเป็นมาตรฐานว่าดีมากน้อยขนาดไหน วันนี้ญาติโยม ตระกูลโชคพิชิต ได้พร้อมกันมาทำบุญวันนี้ ก็ถือว่าเป็นกุศลเจตนาที่ดี การทำบุญในศาสนานั้นจะได้หรือไม่ได้อยู่ที่เหตุตามประการคืออุปเจตนา มุญญเจตนาอปรเจตนา อุปเจตนาก่อนทำเนี่ยตั้งใจแล้วแหละอย่างโยมเนี่ย มาบอกอาตมาตั้งแต่นู้นต้นเดือนว่าเออวันที่สิบเจ็ดนะพระอาจารย์ ญาติโยมจะพา โยมแม่ พาพี่น้องมาทำบุญอุทิศให้ บิดาหรือญาติพี่น้อง เนี่ยตั้งใจแล้ว ตั้งใจเนี่ยแล้วว่าจะทำ นะ มุญญเจตนาขณะกรรมทั้งนั้นมีความเลื่อมใสศรัทธา ดีที่จะถวาย ไม่เสียดาย อปรเจตนา ถวายไปแล้วสุดจินนางแล้วแต่ท่านจะไปทำอะไรสุดแล้วแต่ บุญกุศลเกิดขึ้นดังนั้นเจตนาสามประการนี้เป็นหลักพื้นฐานที่ การทำบุญจะได้มูลค่าอยู่ตรงนี้ และอีกอย่างหนึ่งการทำบุญพระอาจารย์บอกต่อเราว่าอย่าทำเกินกำลัง อย่าทำเกินกำลัง ทำที่เราทำได้ มีร้อยไม่ใช่ใช้หมดเราต้องมอง ไปด้านหลังว่าเรามี ลูกหลานที่จะต้องดูแล ทำแล้วมีความสุขมีสมบัติใจนิกุศลเกิดขึ้นแต่ท่านเราไปแล้วเกิดความทุกข์ความใจนี่ไม่สบายไม่ได้กุศล ดังนี้วันนี้อาตมาภาพ ก็ต้องขอขอบคุณ ญาติโยม ตระกูลโชคพิชิต ที่ได้พร้อมใจมาทำบุญ อุทิศให้บิดาผู้ล่วงไปแล้ว ขออวยพรให้ศรัทธาญาติโยมทุกท่าน ที่มาพร้อมใจบนศาลาแห่งนี้ จงประสบแต่ความสุขความเจริญ พัฒนาสิ่งใด ถ้าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีแล้วเป็นมงคลแล้ว ไม่เบียดเบียนผู้อื่นแล้วขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จแก่ญาติโยมทุกคนทุกท่านด้วยเถิด